พญาอาทิตยสิทธิ์นคราช พญานาคขอม ท่านจะมีพระวรกายสีแดงดังอาทิตย์ เศียรสีแดงเข้ม ซ้อนในตาสีแดง ท้องสีขาวอมแดง มีให้เห็นตามปราสาททั่วไปในเขมร ส่วนภาคมนุษย์นั้น ใบหน้าคม มีหนวดเขา รูปร่างสันทัด มีพลังจิตที่เข้มแข็ง เข้าถึงยาก ท่านจะมีจำนวนเศียรทั้งหมด 7 เศียร ซึ่งถือว่าเยอะกว่าบรรดาพี่น้องด้วยกันทั้ง 9 องค์ ซึ่งท่านเป็นเศียรที่ 5 ของพระนางนาคโสมา ศรีวิกา เทวนาคเทวี ผู้สร้างและสาปอาณาจักรขอม พญาอาทิตยสิทธิ์มหานคราช ท่านเป็นมหาองครักษ์ หรือเปรียบเสมือนแม่ทัพแนวหน้าของนาคขอมนั่นเอง ท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ มีพระเวทและอาคมที่เก่งกล้า ท่านไม่เคยเกรงกลัวอำนาจใดๆ ยกเว้นบุคคลที่ท่านเคารพเท่านั้น ยามศึกนั้นเพียงแค่ชี้นิ้วขวาไปข้างหน้า ทหารทุกๆตน ทุกๆองค์ จะสู้ไม่เคยถอย ไม่เคยยอมแพ้ หน้าที่ของพญาอาทิตยสิทธิ์นคราชนั้น จะคอยดูแลและติดตามพระนางนาคโสมา โดยจะอยู่หลังเมื่อพระนางออกว่าราชการเสมอ และท่านจะนำหน้าพระนางนาคโสมาทันทีเมื่อพระนางมีภัย ส่วนอีกหน้าที่หลักเมื่อต้องปักฐานจะใช้วิชาอาคมได้เก่งกล้า พร้อมทั้งฝึกทหารเป็นนักรบ ควบคุมเหล่านาคทหารในการสร้างปราสาทน้อยใหญ่ในนครวัดนครธม ฐานันดรศักดิ์ท่านเป็นถึงพญานาคราชเจ้าแห่งเมืองนครวัดนครธม พญานาคราชเจ้าแห่งลุ่มน้ำทั้งเก้าในเขมร จริงๆในความในท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องในพญาคันตสีเทวานาคราชที่เป็นหนึ่งในเก้านาคกษัตริย์ชั้นผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าบางเรื่องราวมันคืออจินไตยที่เป็นเรื่องราวของการรับรู้โดยเฉพาะบางท่าน และไม่ใช่เรื่องราวที่ควรเปิดเผย สถานที่ประทับหลักปู่ท่าน คือปราสาทนครวัดนครธม จังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา บัลลังก์ประทับของท่านคือทุกๆที่บนปราสาทหินในอาณาเขตประเทศกัมพูชา และอีกสถานที่คือบนปราสาทภูเพก จังหวัดสกลนคร ท่านมาประทับเมื่อพระนางนาคโสมาปิดเมืองขอมนั่นเอง ขอบคุณที่มาจากเพจพญานาคราช เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คิด วิเคราะห์ แยกแยะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ